ดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สิมาเว้าอันเรื่องอันหนึ่งอันเนาะสู่ฟัง เป็นเรื่องของฉันเองเด้นี่ อุ้ย ทุกข์ใจหลายพี่น้อง ทุกข์ใจหยังรู้บ่ มีลูกมีหลานมาบอกว่า อยากได้รถ ยายซ่อยไปค้ำให้หนูแหน่ ว่าซั่นว่า ฉันก็เลยถามว่า สิให้ไปค้ำให้เงินเดือน ฉันก็เลยบอกว่าเธอไปทำตารางมาให้ฉันเบิ่งดูว่าเงินเดือนเธอเท่าใด เธอมีรายจ่ายหยังแหน่ มีบัตรเครดิตจักใบ ไปเขียนมาให้ฉัน ปรากฏว่าพี่น้อง เงินเดือนนาง 20,000 คันเดือนใดมีโอก็ได้ประมาณ 24,000 25,000 อันนี้คือเงินเดือนตายตัว 20,000 มีบัตรเครดิตอยู่สามใบ บัตรเครดิตอยู่สามใบ สิมีค่าใช้จ่ายประมาณ 4,500 นี่คือจ่ายขั้นต่ำเด้ 4,500 นี่บัตรเครดิต <coughs> แล้วก็มีค่าห้อง 3,500 ถึง 4,000 ค่าน้ำค่าไฟพร้อมนะ <coughs> แล้วก็มีค่ากินน่ะนะ ประมาณ 5,000 ต่อเดือน แล้วก็ส่งให้แม่เดือนละ 3,000 แต่ว่ามันเป็นเท่าไหร่นะ 16,000 แล้วพี่น้อง ค่าใช้จ่ายมันน่ะนะ เงินเดือน 20,000 น่ะ แล้วบัดนี้ฉันก็เลยถามว่า รถคันที่เธอสิไปซื้อ มันบ่ได้ดาวน์เด้ ยาย ว่าซั่นว่า เขาว่าดาวน์ 0% บัดนี้ฉันเลยโทรไปถามเขาว่า เอามาเบิ่งดูว่าดาวน์ เขาให้กำเงินไป 39,900 บาท มื้อออกรถน่ะนะ ฉันก็เลยว่าเธอมีหยัง หนูมียอดเงินอยู่ในบัตรเครดิตอยู่ ว่าซั่นว่า ประมาณจัก 50,000 นี่ล่ะ สามใบนั่น ว่าซั่น หนูก็กดมาแล้วหนูก็สิไปดาวน์รถก็ได้ ว่าซั่นว่า ฉันก็คิดหนักเลย แม่งเอ้ย ขนาดดาวน์รถมึงยังต้องใช้บัตรเครดิตเลยเนาะ ซั่นดอก นี่ก็เลยถามว่า แล้วเธอสิซื้อรถมาเฮ็ดหยัง ยามฉันเมือบ้านฉันก็สิได้สะดวกสบาย บ่ต้องไปนั่งรถตู้อยู่หมอชิต บ่ต้องนั่งรถหมู่ไปจั่งซี้นะ ไปฮอดบ้านฉันก็ได้มีรถใช้ พาอีพ่ออีแม่ไปทำบุญไปนู่นไปนี่ มีแต่ข้อดีๆ ยามเว้าอะนะ บัดตานี้ฉันก็เลยว่าเอาจั่งซี้ เธอ มันทั้งหมด 16,000 อะนะ ค่าใช้จ่ายตายตัวของเธอนะ นี่บ่ทันได้ค่ารวมค่ากินค่าเที่ยวอิหยังที่เธอต้องมีอีกเด้ เงินเธอหมดไปละ 16,000 ถ้าเกิดเดือนใดเธอบ่มีโอ เธอก็เหลือเงินแค่ 4,000 เอง แล้วบัดตานี้เธอไปถามรุ่นรถมาน่ะ เขาว่าดาวน์ 0% น่ะนะ เขาให้เธอส่งเดือนเท่าใด แล้วบอกว่าส่งเดือนละ 7,800 84 งวดพะนะ 84 งวดมันจักปีละพี่น้อง 7 ปีบ่ 7,800 84 งวด บัดนี้ฉันเลยว่าเอาจั่งซี้ บ่แม่นว่ายายสิบ่ค้ำเด้ แต่ว่ายายสิให้เธอเฮ็ดอันหนึ่งอันเนาะให้ยาย แล้วยายสิค้ำ ภายใน 6 เดือนนี้เธอต้องเฮ็ดได้เด้ ถ้าเธอเฮ็ดบ่ได้ก็คือเป็นว่ายายสิบ่ค้ำเด้อ ยายสิให้เธอไปเฮ็ดอันนี้เด้อ ฉันก็ว่าจั่งซี้นะ ฉันก็บอกให้นางไปเฮ็ด เจ้ารู้บ่ว่าฉันบอกหลานฉันไปเฮ็ดหยัง ฉันบอกหลานฉันว่า ให้มึงไปผ่อนรถทิพย์ประมาณ 6 เดือนเด้อ ไปผ่อนรถทิพย์หมายความว่า 7,800 นี่ ให้มึงโอน ให้มึงไปเปิดบัญชีใหม่มา แล้วก็เอาสมุดบัญชีเล่มนั้นมาให้ยาย ให้เธอโอนเงินจากบัญชีเธอน่ะ 7,800 เข้าบัญชีที่เธอเอาไว้นำยายเนี่ย เป็นเวลา 6 เดือน ถ้าเธอเฮ็ดได้ ห้ามเกินวันที่ 10 ห้ามเกินวันที่ 10 ถ้าเกินวันที่ 10 ยายก็สิโทรทวงเธอคือไฟแนนซ์นี่ล่ะ เธอลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ถ้าเธอเฮ็ดได้ยายสิค้ำให้เลย ได้ว่าจั่งซี้ล่ะ บัดตานี้นางก็ไปเปิดบัญชีมา สมมุติว่าไว้นำฉันเด้พี่น้อง ต้องจ่ายทุกเดือน เดือนละ 7,800 อะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย 3 เดือนแรกเฮ็ดได้อยู่ พอเข้าเดือนที่ 4 พุ้น วันที่ 15 ค่อยจ่าย พอเดือนที่ 5 ก็จ่ายอยู่ ฉันก็ต้องโทรไปทวงค่างวดรถ 7,800 นางค่อยโอนมา พอเดือนที่ 6 โทรมาบอกฉันว่า ยาย ฉันบ่เอาแล้วล่ะ ว่าซั่นว่า ฉันบ่ไหวแล้วล่ะ ฉันคือสิบ่ไหวแล้วล่ะ ว่าซั่นว่า มันทุกข์ยากทรมานใจ ไหนสิค่า ฉันมานั่งคิดเบิ่งแล้ว มันถืกไหนสิค่าน้ำมัน น้ำมูกน้ำมันอีกเด้ยาย ว่าซั่นว่า นี่ขนาดบ่ทันได้มีรถเด้นี่ ว่าซั่นว่า แล้วก็ค่าประกอบประกันอีก ค่ารายปีมันอีหยัง ภาษีอีหยังของมันอีกแหมยาย ว่าซั่นว่า หนูคือสิบ่ไหวดอก ว่าซั่นว่า เห็นบ่ ฉันว่าแล้ว มันเฮ็ดบ่ได้ดอก บางเดือนก็มีโอได้แค่ 3,000 บางเดือนก็มีโอได้ 4,000 บางเดือนก็บ่มีโอจั่งซี้ ประสาเงินเดือนแค่ 20,000 ค่าใช้จ่ายก็ 16,000 ล่ะ บัตรเครดิตตั้งสามใบ นี่ขนาดทันได้กดเงินมาดาวน์เด้นี่ โอ้ย เพราะฉะนั้น มีลูกบอกลูก มีหลานสอนหลานพี่น้อง ก่อนสิซื้อรถนั่นน่ะ ให้เฮ็ดโปรแกรมไว้ซะก่อน ว่าเจ้าของสิผ่อนรถส่ำนี้ส่ำนี้ ให้ผ่อนรถทิพย์ไว้ซะก่อนจัก 6 เดือนหรือปีหนึ่ง ถ้าเฮ็ดได้ค่อยซื้อ ผ่อนรถทิพย์คือหมายความว่า ให้เฮาโอนเงินไปไว้ เอาเงินเก็บไว้อันบัญชีใดบัญชีหนึ่ง แบบว่าบ่ทันได้ซื้อรถน่ะ เขาเอิ้นว่าผ่อนรถทิพย์ ผ่อนทิพย์อะนะ ถ้าเฮาเฮ็ดได้ปีหนึ่งบ่ปวดหัว บ่รู้สึกกุ้มอกกุ้มใจ ต้องตรงเวลา คือผ่อนรถกับอันไฟแนนซ์เด้ ต้องซื่อสัตย์กับเจ้าของเลย สิได้ผลเลยพี่น้อง อันนี้ เพราะว่าสิเป็นลูกเป็นหลานสอนเลย เฮ็ดโปรแกรมนี้รับรองว่าดีที่สุด แถมมีเงินเก็บไปดาวน์รถพร้อมเด้ ถ้าเจ้าผ่อนรถทิพย์ได้แม่นบ่ คือบางเทื่อก็ไปซื้อรถมือสองก็ได้แม่นบ่ อันนี้หลานฉัน ฉันเลยแนะนำว่าไปซื้อรถมือสองอีหล่า คันละแสนกว่าบาท อันนี้ฉันก็แนะนำหลานฉันว่ามึงเก็บเงินได้ ไปซื้อรถมือสองแสนกว่าบาท เดี๋ยวยายให้ยืมใช้ ให้มันพอได้ขี่ บ่ต้องซื้อดอกรถใหม่เนาะลูกเนาะ เนี่ยพี่น้อง ยังว่า บ่แม่นเว้าโพดเด้ อีหลีเด้